นี่ครับ ใครไม่เคยเห็นลูกคอกชะโดนะ กำลังเป็นหมัดดำเลยนะ นี่นี่นี่ นี่ครับ นี่แหละครับกำลังเป็นหมัดดำเลย เริ่มออกแดงแล้วนะ นะครับ กำลังยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มเลย แม่มันน่าจะอยู่ตามๆนี้นะผมว่านะ เดี๋ยวให้มันขึ้นนู่นๆมันไปขึ้นในป่านะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นั่นนะขึ้นละ นี่ โอ้นู่นไงนู่นไงแม่มัน แม่มันอยู่ใต้ขอนไม้ครับ โอ้ ใหญ่มากๆเลยครับ ประมาณ3 โลกว่าได้นะเนี่ย นู่นครับอยู่ใต้ขอนไม้ขอนเนี้ยเนี่ยเนี่ยขอนเนี้ย นู่นนู่นแม่มันไปนู่นแล้ว
เห็นหรือ
ยังใหญ่อะ ไปอย่าไปกวนมัน เดี๋ยวคนไม่เห็น ถ้าคนไม่เห็นเขามาตกเลยนะเนี่ย